ตอนนี้นะครับมาจะชมวิดีโอมาดูที่ไร่ที่นา กันหลังจากที่ ฝนไม่ตกน้ำก็ลดไปเยอะนะครับ นี่ ก็ยังเหมือนเดิม แต่ต้นไม้บางต้นก็ตายหมด บางต้นก็ยังเหลือ เฉพาะต้นไหนที่ทนแดดทนฝน ต้นมะขามเทศก็ยังเหลือ ที่กินก็ยังเหลือเกือบหมดนั่นแหละ ต้นไผ่ก็ใหญ่ไปแล้ว สูงใหญ่ไปหมดแล้วต้นไผ่ กล้วยร้อยหวี เหลือต้นหนึ่งแล้วนอกกันเหลือหมดนะกล้วย นี่ต้นไผ่โตไปหมดแล้วฮะ ไม่ต้องกลัวต้นไผ่ ได้ ได้บรรยากาศพอดีต้นไผ่ แต่มาเจอต้นนี้ตาย ต้น บักสีดาก็ยังอยู่ นี่ ปลาก็ยังอยู่ ต้นอะไรนั่นลืมแล้วเนี่ย ละมุด ขนุน ยังอยู่หมด แต่ ต้นกล้วย ที่ปลูกไว้ก็ยังอยู่แต่ทุเรียนเรียบร้อยหมดแล้วครับทุเรียน สี่ต้นนี้ ไม่มีเหลือครับ ต้นละร้อยสองร้อย เรียบร้อย นี่อันนี้ยังอยู่สวยงามมากเนี่ย อันนี้อันนี้อะไรเนาะ ผัก ผักติ้ว อันนี้ก็อันนี้ก็ สวยงาม บอกตูมน้ำ ดู ตะไคร้ <laughs> ดูใช่ไหมตะไคร้ ตะไคร้นี่ เบอร์เลอร์วาล่าเลยตะไคร้เนี่ย ยังเรียบร้อยต้นนี่เรียบร้อยกันหมด เดี๋ยวต้นมะยม เดี๋ยวจะ แต่ปลาก็ยังเยอะอยู่นะปลาเนี่ย อืม เดี๋ยวไปเอาอาหารปลาก่อน อาหารปลาก่อน ลุงลองต่อท่อจะทำการเกษตรอะไรไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวไปหา มันก็ยัง มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ปลานี่ก็เยอะนี่ ใต้ต้นไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไปเอาเหยื่อ เหยื่อให้อาหารปลาก่อน อันดับแรก นี่ โอ้ต้นไม้ก็ตายหมดแต่ยังเหลือ เยอะแยะ หวานไป ดูดิมาเยอะแยะเลยนะ ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมป่า เยอะแยะมากมายเหมือนเดิม ยังไม่ตาย ยังเต็มสาอยู่เหมือนเดิม อืม โอ้ยังเต็มสระอยู่เหมือนเดิมนะป่าเนี่ย แต่มันไม่มีใครหามาให้อาหารมันยังไม่แต่ก็ยังโตอยู่เยอะ เนี่ย ยังเยอะอยู่มันเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อเนี่ย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปให้ดู แค่นี้ก่อน